สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้รายวิชาสุขศึกษาของชั้น นักเรียนชั้นป.3 คุณครูจะมาสอนเรื่องโรคการป้องกันโรคและการป้องกันนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้คือ 1. นักเรียนสามารถอธิบายประเภทของโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ 2. จำแนกประเภทของโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ 3. ตระหนักถึงความสำคัญของโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ให้นักเรียนร่วมกันถ่ายภาพเกมปริศนา ถ่ายภาพเลย นักเรียนก็คงจะเห็นละ รูปนี้เป็นคนอะไรคะ คนผู้ชาย เป็นไง มีอาการไข้ป่วย โรคนี้เรียกว่าโรคไข้หวัดใช่ไหมคะ มาดูรูปที่สอง ถ้าดูแค่นี้ล่ะ นักเรียนจะตอบว่าเป็นโรคอะไร โรคอะไรเอ่ย โรคไข้เลือดออก เป็นไงคะ มีจุดแดงๆใช่ไหมคะ ดู และรูปต่อไป โรคอะไรเอ่ย เห็นแค่นี้โอ้โห โรคอ้วน โอเค และโรค หัวใจ เอ๊ะ ถ้าคุณครูถามว่าโรคหัวใจเป็นโรคติดต่อหรือไม่ใช่โรคติดต่อ นักเรียนจะตอบคุณครูได้ไหมคะ โรคอ้วนเป็นโรคติดต่อหรือไม่ และโรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อหรือไม่ หลังจากที่เราเรียนกันแล้ว นักเรียนคงจะตอบคำถามของคุณครูได้นะคะ ให้นักเรียน แบ่งตัวแทนเล่าประสบการณ์การเจ็บป่วยของตนเองให้เพื่อนๆฟัง อย่างเช่นของคุณครู คุณครูเคยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม ก็คือคุณครูมีอาการตัวร้อนเป็นไข้ต้องไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หลายคืนเลย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง อย่างเช่นไปอยู่ในที่เป็นอะไรคะมียุงมากๆ หรือเอาตัวเองไปอยู่ในที่ฝนตกและนักเรียนออกไปอยู่เล่นน้ำฝนก็อาจจะทำให้นักเรียนไม่สบายได้ใช่ไหม อันนี้คือประสบการณ์ของคุณครูและประสบการณ์ของนักเรียนล่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูโรคและการป้องกัน โรคและการป้องกัน โรคหมายถึง ภาวะที่ร่างกายทำงานได้ไม่เป็นปกติเนื่องจากเชื้อโรค โรคต่างๆแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. โรคติดต่อ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดจากเชื้อรา เชื้อโรค หรือพิษของเชื้อโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง ได้แก่เชื้อไวรัส เชื้อรา เห็นไหมคะ แบคทีเรีย และ พยาธิต่างๆ ซึ่งถ่ายทอดโรคจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง อย่างเช่น ถ้าคุณครูยกตัวอย่างในตอนนี้ประเทศไทยของเราหรือทั่วโลก โรคติดต่อชนิดหนึ่งที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้เองเลยในตอนนี้เพราะมีทุกข่าวทุกสื่อใช่ไหมคะ เช่นโรคถูกต้องโรคโควิด -19 ของเราที่ประเทศไทยเรากำลังประสบอยู่ในตอนนี้ให้นักเรียนติดตามข่าวกันด้วยนะคะ ทีนี้ ได้แก่โรคอะไรบ้างล่ะ มาดู เช่น โรคไข้หวัดนักเรียนเคยเป็นไหมคะ โรคไข้เลือดออก โรคอีสุกอีใส โรคอุจจาระร่วงโรคไข้หวัดใหญ่ โรคตาแดงหรือโรคหัด โรควัณโรค โรคระบาดทะยัก โรคพยาธิ โรคอะไรอีกโรค เกลื่อนใช่ไหมกากเกลื่อน ทีนี้มาดูโรคแบ่งออกเป็น2ประเภท คือโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะรู้อย่างไรล่ะว่าโรคที่เราเป็นเป็นโรคติดต่อหรือไม่ใช่โรคติดต่อ เราก็มาเรียนรู้ในข้อนี้กัน โรคไม่ติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดจากความผิดปกติหรือความเสื่อมของอวัยวะต่างๆใช่ไหมคะ หรือมีพฤติกรรมการดำรงชีวิตไม่เหมาะสมโดยไม่มีสาเหตุมาจากเชื้อโรคใช่ไหมอย่างเช่นอะไรโรคไม่ติดต่อโรคอ้วนใช่ไหมโรคหัวใจใช่ไหมคะแล้วโรคอะไรอีก จึงไม่สามารถติดต่อไปยังคนอื่นได้เห็นไหมคะเช่นโรคหัวใจ โรคอ้วนโรคเบาหวานโรคถุงลมป่องพองโรคความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันและโรคหลอดเลือดสมองใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูการติดต่อของโรค 1. การติดต่อโดยตรงเช่นการสัมผัสกับผิวหนังผู้ป่วยน้ำลายน้ำมูกการไอและการจามใช่ไหมคะนี่สามารถเอาไปป้องกันในโรคโควิด -19 ของเราได้เลยใช่ไหมคะติดต่อโดยตรงเช่นถ้าเราไม่ไปสัมผัสกับผิวหนังของผู้ป่วยหรือไม่ไปดื่มน้ำแก้วเดียวกันไม่มีการไปหลั่งน้ำมูกแล้วเราไปจับบันไดไม่มีการไอจามใส่กันเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันคือให้นักเรียนทำอะไรคะสวมแมสหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ 2. การติดต่อโดยทางอ้อมอันนี้แหละสำคัญเลยก็คือถ้านักเรียนไปตลาดเนี่ยการสัมผัสโดยทางอ้อมคืออะไรการจับเงินทอนจากแม่ค้าใช่ไหมคะการจับถุงจากแม่ค้าอาจจะมีการสัมผัสเนื้อหมูไก่อะไรเงี้ยเห็นไหมคะเราสามารถรับเชื้อโรคจากตรงนั้นได้หรือเราสามารถรับเชื้อโควิดจากตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นให้นักเรียนพกเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่นักเรียนออกไปข้างนอก การติดต่อโดยทางอ้อมได้แก่สิ่งของที่เป็นพาหะได้แก่เสื้อผ้าผ้าเช็ดหน้าของใช้อาหารน้ำผักผลไม้ใช่ไหมเอ่ยสัตว์ที่เป็นพาหะ ได้แก่อะไรลูก ยุง แมลงวัน หนู ใช่ไหมคะ ยุงกัดอีกตัวหนึ่ง แล้วมากัดเราใช่ไหมคะ แมลงวันไปเกาะตรงนี้ อุดเกาะอุจจาระมาแล้วมาเกาะเราใช่ไหมหนูอีกก็สำคัญ อากาศนำเชื้อโรคแพร่สู่คนได้แก่ การติดโรคจากฝุ่นละอองที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ และละอองไอจากน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยใช่ไหมคะ เนี่ยถ้าเราไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆเวลาเราจะจามหรือไอเนี่ยใช่ไหมคะเชื้อโรคก็จะแพร่กระจายไปได้ เพราะฉะนั้นทุกที่ที่นักเรียนไปให้นักเรียนสวมแมส 100% นะคะ จบไปแล้วสำหรับความหมายของโรคทีนี้เรามาทบทวนความรู้กันในสิ่งที่คุณครูอธิบายไปเนาะ เรียกว่าเกมแยกประเภทโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณครูถามว่าโรคไข้หวัดนักเรียนคิดว่าเป็นโรคติดต่อหรือไม่ติดต่อ ถูกต้องเป็นโรคติดต่อค่ะ ข้อต่อไป เรามาดูโรคไข้เลือดออกนักเรียนคิดว่าเป็นโรคติดต่อหรือไม่ใช่โรคติดต่อคะโรคไข้เลือดออก ทีนี้มาดู ถูกต้องเป็นโรคติดต่อค่ะ นักเรียนต้องสังเกตนะนักเรียนต้องจำนะคะว่าโรคไหนติดต่อและโรคไหนไม่ติดต่อถ้าโรคติดต่อได้เนี่ยก็คือเราสามารถติดต่อจากเพื่อนได้แล้วโรคอ้วนล่ะเป็นโรคติดต่อหรือไม่โรคติดต่อ ถูกต้องค่ะโรคอ้วนเป็นโรคไม่อะไรโรคไม่ติดต่อ ส่วนโรคต่อไปโรคตาแดงโรคตาแดงเป็นโรคติดต่อไหมคะ ตาแดงเป็นโรคติดต่อนะคะถูกต้อง แล้วมาดูโรคหัวใจโรคหัวใจเป็นโรคติดต่อไหมคะ ถูกต้องนะคะโรคไม่ติดต่อโรคหัวใจไม่ใช่โรคติดต่อนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาดูโรคอีสุกอีใส นักเรียนคิดว่าเป็นโรคติดต่อไหมคะ ถูกต้องค่ะเป็นโรคติดต่อโรคอีสุกอีใสสามารถติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทราบว่านักเรียนเป็นโรคอีสุกอีใสให้นักเรียนห่างออกจากเพื่อนเนาะห่างออกจากคนนิดนึงเพราะว่ามันสามารถติดต่อกันได้ สรุปความรู้ที่เราเรียนไปในวันนี้คุณครูค่อนข้างไวนิดนึงเนาะ สรุปความรู้ก็คือโรคต่างๆที่ทำให้เราเจ็บป่วยประกอบไปด้วยโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ การป้องกันการแพร่กระจายของโรคสามารถปฏิบัติได้หลายวิธีใช่ไหมวิธีอะไรบ้างที่คุณครูสอนไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนต่อด้วย เกี่ยวกับโรคต่างๆคุณครูจะอธิบายไปทีละโรคโรคตาแดงเป็นยังไงโรคหัวใจเป็นยังไงโรคอีสุกอีใสเป็นยังไงเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้า เนาะให้นักเรียนทบทวนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบวิธีหรือจบเรื่องการรักษาโรคติดต่อหรือไม่ใช่โรคติดต่อไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ